Google Map มันหลอกผมไปเชือดมาเพื่อนๆ เรื่องมันมีอยู่ว่าจากภูหินร่องกล้าจะไปกางเต็นท์ต่อที่บ้านนาสะอุ้ง
พอเปิดแมปขึ้นมามันมี2ทางให้เลือกทางแรกก็คือทางเดิมถึง3แยกแล้วเลี้ยวขวากลับไปทางภูทับเบิกส่วนทางที่2ตรงเข้าไปที่บ้านร่องกล้าแล้วเลี้ยวขวาขึ้นภูลมโล
ซึ่งเราชาว biker น่าจะเข้าใจกันดี ไหนๆก็มาแล้วเลือกทางใหม่เอาให้คุ้ม ซึ่งมันก็คุ้มจริงๆนะเพื่อนๆ แล้วสภาพเส้นทางมันทำให้ผมนึกถึงตอนไปเขากระโจม แต่ที่นี่จะง่ายกว่า เพราะว่ามันชันน้อยกว่า ในส่วนของที่เป็นโคลน เป็นบ่อหรือว่าเป็นเนินก็มีน้อยกว่า ถือว่ามาได้แบบไม่ทุลักทุเล แล้วผมก็มาถึงโซนที่เป็นโซนท่องเที่ยวจนได้เพื่อนๆ ที่เขามาดูดอกซากุระเมืองไทย หรือดอกนางพญาเสือโคร่งก็ดูกันตรงนี้แหละครับ แต่ตอนนั้นมันไม่ใช่หน้าของมันไม่มีดอกไม้เลยครับ นอกจากไม่มีดอกไม้แล้วคนก็ไม่มี มีผมคนเดียวกับกระรอกหนึ่งตัว
อืม
ตอนนั้นรู้สึกกลัวอะไรก็ไม่รู้ ไม่กล้าลงจากรถ
กูว่าตัน ตันหรือเปล่า
ใช่แล้วครับ มันตัน และตรงนี้เป็นจุดที่แมปมันจะให้เข้าไป ซึ่งมันไปไม่ได้แล้วครับ ต้องย้อนกลับทางเดิมครับ